อี พี หนึ่งร้อยสิบแปด อิสระแห่งรักคือ หลายคนเมื่อเริ่มรัก จะพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อเอาใจคู่รัก สุดท้ายความเป็นตัวเองก็จะกลับคืนมา ไม่วันใดก็วันหนึ่ง แล้วนั่นคือการร้างรา รักในสิ่งที่เขาเป็นจริงๆ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเปลี่ยนอะไร เมื่อจะรักจงยอมรับในความเป็นตัวเอง และยอมรับในความเป็นเขาอย่างเข้าใจ และชอบที่เขาเป็นตัวเขาเองเช่นนั้น ทั้งเขาและเราไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ตนเอง ไม่ต้องประดิษฐ์หรือซิกแซก แสร้งใดๆให้แต่ละฝ่ายมาชอบพอ ฉันสุขที่จะทำก็จะทำเอง เธอก็ควรเป็นเช่นนั้นเช่นกัน เดินตามความสุขของแต่ละคนมาบรรจบกัน ที่ใดอยู่แล้วสบายใจ ผู้คนก็จะไหลมาหาเอง โดยไม่ต้องโหยหาหรือเรียกร้อง ความรักคือความสุขที่มีคุณภาพ ณ เวลาที่อยู่ด้วยกัน แม้เวลานั้นจะแสนสั้นก็ตาม รักไม่ใช่ค่านิยมความเชื่อของสังคม ที่จะต้องทนอยู่เมื่อหมดรัก เพื่อให้ผู้อื่นดูว่าเธอมั่นคง เมื่อเรายืนกรานที่จะเป็นตัวเองอย่างเฉิดฉาย เต็มจากภายใน สิ่งที่เต็มแห่งศีลเสมอกัน จะเข้ามาหาเอง และนี่คือความรักอย่างอิสระ อย่างไร้เงื่อนไขโดยแท้ ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า